อืมพี่น้องครับ โอ้ใส่สองโลเหมือนครับพี่น้อง โอ้ อยู่ครับอยู่ครับอยู่
พี่พี่พี่
เอา อุ้ยใส่ไงครับพี่น้อง
พี่พี่
นั่นนั่นรุดมือแล้วเอาเอาเอาอยู่อยู่
อุ้ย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 บาดนี้แรกเข้าไป
อยู่อยู่บ่
อยู่วะ
อยู่บ่ตะกร้าตะกร้า
มึงบ่ตายกูมึงก็ตายปลาผู้อื่นละปลาบึกๆแบบนี้
หืม
เลขสาม ยังมีอยู่หรอก
อยู่อยู่เบียร์อยู่อยู่ อู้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 อยู่เยี่ยอยู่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  อยู่บ่ อืมอืมอืม
เอาขึ้นนอนโลดนี่นี่
นั่นนั่น
อยู่บ่
อยู่บ่
อยู่บ่วะ
เอาหลอดดากบาดนี้ <laughs> อยู่
นี่
วิ
อุ้ย
อู้ยอย่าพี่น้องอย่า ใส่สวยๆครับเน่เน่ อยู่อยู่อยู่
อยู่แต่โคกม่วงนี่ละ
อยู่ครับอยู่อยู่ เออ
นี่เลยนะ
ครับ เอื้อ
ลำปาน
เจ้าน้องพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้ วู้
อืมตัวนั้นไหม อืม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 
โอ้ย
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องเมิดสู่บองสู่บอนครับ หลังจากห่างหายจากพี่น้องไปหลายมื้อเนาะครับเนาะ ข้าอยากพี่น้องเอ้ยจักสิ อยากนำเขา สูบน้ำใส่เขา เฮ็ดนาปังครับพี่น้อง สาหน่วยนี่ สามพันห้าร้อย ครับพี่น้อง เป็นสาค่อนข้างสิใหญ่ครับ แต่ว่ามีแต่ต้นไม้ ไม้หลายครับพี่น้อง งานนี้ค่อนข้างสิหินแน่ครับพี่น้อง ต้นไม้หลายครับ แต่กี้นั่นมันมีเป็นสามีฝั่งเนาะครับพี่น้อง มีต้นไม้ต้นบักม่วงอยู่นำฝั่งสระบัดทีนี้ เพิ่นก็เอาฝั่งสระออก เอาฝั่งสระออกเพิ่นก็เอาต้นบักม่วง ลงสระครับพี่น้อง ตามมาเบิ่งนำกันครับมื้ออื่นว่าสิเป็นแนวใด สิจับยากหรือสิจับง่าย แต่ว่าปลาค่อนข้างบ่อนหลายครับพี่น้อง ปลาบ่อนคักอยู่
เอากระหมอกระมั่งคนนะ น้ำตากับรถถีบช้างมา
หม้อข้าวกำลังเดือดพี่น้อง เตรียมอาหารแลงกันครับ บรรยากาศหัวค่ำครับพี่น้อง
เอาไว้ที่เอาหมดก็เขาแม่ไปหาขายปากละหมูกูกิน
บ่น่ะเมนูเด็ดครับพี่น้อง
เนี่ย
ขัวเอียน กินแลงกัน
มันอยู่ไหน
แลงนี้
อันนี้
อีกหนึ่งเมนูครับพี่น้อง ปิ้งปลาดุก
แซ่บๆครับพี่น้อง
เออมันจะเคยงานมันบ่
มันคือควันคักแท้คือควันคักแท้
อาบ่อยมันจับปลาดีบ่ให้ยายสีโทรบ่ให้
อาเตยนะ
อาบ่อย
มาลามาสิมา
บักพริกซ้ำอายุ
บักอาเบียมาลามาสิมาหามให้ตัวเดียวละปู่
หือ
อาเบีย
เมนูผัดเอียนครับพี่น้อง บัดที่นี้
ขันดัก
มากันดาบไง
จวด ผัดเผ็ดปลาไหล อืมอีพอเอ้ยว่าแต่ขวดเหล้าล่ม ย่างหะหุ้ยไปเลยบาทหนึ่ง
พอฮอนพ่อว่า
อุ้ยน้ำตาลเฮีย
บรรยากาศเข้าค่ายลูกเสือเด้อแบบนี้เนาะ
อืม
<laughs>
ครับเลย มันไปขุดจริงเลยเว้ยใช่จี
เขาเสียงเราทำไม่ได้คิดดี เขาเรียกกันเพื่อน
ที่แรกบ่ย่างอันนี้ได้หรอ
ให้เกียรติอย่างยากเลยเพราะว่า
เอาไปมาตักเราลี่กับเราจุ๋ยกันเลย
เป็นนักเรียนติ
อืม กินเป็นหมูกูเนี้ยกินเป็นหมูเนี่ยผมมาหุกิน อ่าเดี๋ยวก็กันจากหน้าคนนะ จักหน้อยนะ ไปมาโม่ในกันแล้วครับจะไฟเป็นไฟละ
กอดคอกันหมับเลย
อืม
เกียรติให้ง่ายๆได้ค่ะว่าจะหายค่ะ
อืม
ใส่ผงนัวลงไปครับ
เรียบเลย
อืม ผงนัวห่อหนึ่งเนาะ
น้ำมัน
น้ำมาใส่ฝน จวด
บ่
ใส่อีกเนาะ ใส่แนวนี้เฮ็ดคือมันได้เป็น หากว่าพริกไทยเด่น แต่มันดับกลิ่นข้าวดี
ใส่กะเพราลงไปครับ
ยังเสือมันวิ
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอ โอ้ยเนาะจะได้กิน
มัน
มาครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน ขัวเอียน ปิ้งปลาดุกครับฮ้อนๆ
มันมันมัน
เราไปถึงไหมคะ
ว่ามันมันกับแบบนั้นละ
มันตกข้างหลัง
นั่งลูกข่อยข่อยแข้งแข้งลูกลูกนุ่นนนอยู่นี่ เอาพันไปให้ยืมเงินกินนั่น แต่จ้าของ
สามหลอด
กินข้าวส้มแสงจันทร์ครับพี่น้อง
แสบไปเลย
แซ่บแล้วเนาะ
มีน้ำมันในท้องบ่
ไปครับมื้ออื่นเช้าพ้อกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง นอนเอาเหือเอาแฮงกันก่อนครับ คืนนี้ มื้อเช้าค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง ครับผมพี่น้องก็สวัสดียามเช้าอีกเทื่อนึงครับ สูบน้ำกันเบิดคืนเลยครับพี่น้อง ไม่หลายคักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจะได้เอาบัดที่นี่ <laughs> อืมกล้องใหม่ใหม่เบิดต้น อู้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 
ยาสูบหอยาสูบไว้นำนะ
ไซส์ใหญ่ครับพี่น้องไซส์ใหญ่ครับอู้ยอะ ปลาช่อนใส่สวยครับพี่น้องอุ้ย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 พี่น้องเอ้ย บักอากบักอาก งานหินครับพี่น้อง ไม่ล้วนๆ
พอได้เห็นลบบอกว่าเห็นรับเห็นรับ
โอ้อยู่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 อู้เจ้าน้องเจ้าน้อง
เอาไปเจ้าน้องเอา
อู้อู้
โอ้โหโห
โอ้ตกพังตกพังโอ้ตกพัง
โอ้โหโหเอา
อืมพี่น้องครับ
เจ้าน้องมาได้เลยเอาเอา โอ้
โอ้ใส่สองโลเหมือนครับพี่น้อง
ครับครับครับ
เอาครับเอาเอา อยู่อยู่อยู่
โอ
โอ้้ เคยผ่อนคนจับเอียนยานเอียนโอ้คนจับปลายานเอียนไหม
โอ้หมดไข่โลเด้อ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่
พี่พี่พี่
ได้ใส่บิ๊กครับพี่น้อง
ใส่เนื้อ
อืมอืมอืมอยู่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 
ดีนะดูดีนะ
ตาโยนลงใหม่นี่นะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ตะกร้าอีกแล้วตะกร้า
ไม่ขึ้นหรอก
พอได้เบี้ย
อยู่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 
เอ๊ะรอดักอยู่ อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ อยู่ เรียบร้อย ว้าย
เทเพิ่มหาเทเพิ่มเด้อ
เอาเบียร์เอา
พวกแป้งนะครับ
อุ้ยใส่ใหญ่ครับพี่น้อง
พี่พี่
นั่นนั่นรุดมือแล้วเอาเอาเอาอยู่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 บ่
อุ้ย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 บาดแรกเข้าตา อยู่วะ
อยู่บ่ตะกร้าตะกร้า
มึงบ่ตายกูมึงก็ตายปลาผู้อื่นแล้วปลาปึ๊กๆแบบนี้
หืม
มี มี ไปสามไปยังดีอยู่หรอก
อยู่อยู่เบียร์อยู่อยู่
ไปตั้งสาม
กู
คูคู
อู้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 อยู่เย่อยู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 ่ อยู่บ่ อืมอืมอืม
นี่แล้วขึ้นนอนรถนี่นี่
นั่นนั่น
อยู่บ่
อยู่บ่
อยู่บ่บ้านนี่
เอาหลอดดากบาดนี้ <laughs> อยู่
อยู่ อยู่ วิ
วิ
วิ สิได้กินหรอบ่อยู่อีก
นี่ละปลามันใต้กันย้อนแนวนี้แหละ
จกเงียก
หัวมันจุ่มมันยังบ่ตึง
อู้ยอย่าพี่น้องอย่า ใส่สวยๆครับเน่ๆ อยู่อยู่อยู่
อยู่แต่กกม่วงนี่แหละ
อยู่ครับอยู่อยู่ เออ
โอ้ใส่นี่ไหม
กำหัวให้หางติ
โอ้
นี่ว่าโหดว่าโหดก็ทำเข
โอ้ยหลอดแหลกพี่น้อง
ไปทุกมือแล้วกัน
มาเด้
แม่เอาปี
เป็นเปล่าใส่ของเขาเนี่ยก็บ่ได้เอาว่าว่าว่า
มันจะไม่คอยอ่ะ
ใส่สวยๆครับพี่น้องหลอดแรก
อ่ะ เบียร์เอามาพี่เบียร์ล่ะ เอออุ่นนี่เบียร์ใครใครเอา
ถังเอาลงให้ในหน้าได้
อย่า
คนน้ำเนี่ยน่ะ
โอ
เบี้ย้
เบียร์มึงเอาถังลงมาให้กูเลย
เบี้ย
เหี้ยขี้ลายเว้ย เอาไหมเบิ้ง
โอ้ยนาย
ปลาลูก
ไงเนาะ
อู้มีตัวยังไงอะ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย ใส่สวยๆครับ
ครับสิย่อให้เด้อครับเด้อเอาเนี่ยครับยายก็อยากโซ่คือกันครับ
เถอะพี่เบียร์อยู่กับพี่เวอร์เบียร์
นี่เลยนะ
ถังได้ลง
ครับ
อ๋อ
ลอยนะ
หางกับพี่เบิร์นหางลงให้เนี่ยลั่ง
ไอ้หยัง
บ่หนามันเลยหน่อยดอกครึ่งนึงนึงเอาเบียร์อยู่คนเดียวก็ได้ดอก
ถัง มันแมนบัวตัวนี้ของกูเอาไว้นี่นั่น เอาเดี๋ยวกูอีจุ่มป้า
นี่เดี๋ยวต้นยังไงนี่แม่ต้น
มันขอโทษก็ย่อเอาด้วยล่ะ
แม่นี่แม่
เอามันตายแล้วบัดนั้น
หนามันเลยเอาไปขางพี่ก็ได้เบียร์ขางขวา
แม่
ฮะบ่แม่นมันตายแล้วบ่เบียร์
เฮ้ย
อ๋อ
บ่
คนใหญ่เลยก็จะเคลื่อนนาทีละคนใหญ่
โอ้ยเพราะฉะนั้นเราบ่อุ้ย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 ตีพะยายคุยคุยแม่อุ้ยอุ้ยป้าคอป้าคอเราบ่
มามา
แม่
พี่น้อง
น่ารักจังเลย
อืม แปะสะเนาะ
ร้านเทได้บ่
ลูกวัวลูกวัวเลยกัน
ร้านโทรบ่ได้แล้วเนี่ย
เนาะ
เบียร์มึงเศร้ามีแห้ง
เอาหยังก็เอาไม้เบิ่งโซนเอาเอา
ไม่เข้าถึงนี่ ใครเป็นคนถือ
ระวังในผลมึงนั่น
เทนี่
แม่
เอากันแนมติล่ะเนาะ
กูแนมแนมกล่องไหมลูก
ทางใหม่เป็น
เอื้อ
กล่องแม่ไม่ดวงเร็ว
ลำปลาหนึ่งนี่ละ
ไปแล้วไปแล้วอยู่อยู่อยู่
คุณว่าเจน้ำอยู่นั่นบ่ อืมคุณว่าเจน้ำอยู่นั่นพี่ถ้าพี่นี่น้ำนี่พี่มามา บ่ได้เห็นต้องเอาเลย ห้ามปล่อย เห็นแล้วต้องเอา
ตัด
ถ้าทำไมไป
อย่าสูบหัวหนึ่งพันสี่เทือเบิด
ประคอว่ะ
ก็ขอหาทำไมไพ่ครับ สร้างว่าอุ้ย